มามามา ทำไรอ่ะ ทำไรครับ ครับ ทำไมอะหลงเรียกแม่ทำไมเหรอครับ อืม อมเล่นอีกละอ่ะ ลูกมันสกปรกนะครับ คันฟันเหรอลูก คันฟันแล้วไปอมตรงนั้นนะมันสกปรกนะลูกเดี๋ยวจุดๆนะ อืม ดูคุณพ่อเหรอลูกคุณพ่อทำอะไรครับเหรอ
คุณพ่อ สวัสดีครับไม่ได้เดี๋ยวหัวแตกสวัสดี bye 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 ครับ
กัดอย่างเดียวเลย กัดอย่างเดียวเลย ว้าย จะเอ จะเอ ว้ายสกปรกอะลูก อมตรงนั้นสกปรกครับ